รู้ไหมครับว่าเกาะหลีเป๊ะในจังหวัดสตูล ที่ถูกขนานนามว่ามัลดีฟส์เมืองไทย ที่ชื่อเกาะนี้แท้จริงมีต้นกำเนิดมาจากคำว่านิปัส ในภาษามาลายูโบราณ ที่แปลว่าบางหรือแบนเหมือนแผ่นกระดาษ แต่ด้วยการออกเสียงที่เพี้ยนไปตามเวลาจึงกลายเป็นหลีเป๊ะในปัจจุบัน โดยพื้นที่ราบเรียบเหมือนบูมเมอแรง เกาะนี้จึงมีทะเลใส และทรายขาวเนียน ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ทำให้หลีเป๊ะไม่แพ้มัลดีฟส์เลยครับ แต่อีกสิ่งที่ทำให้เกาะหลีเป๊ะสะดุดตา คือชุมชนชาวอูรักลาโวยที่อาศัยอยู่ที่นี่ พวกเขาประสบกับทะเลและธรรมชาติอย่างแนบแน่น สานต่อวิถีชีวิตดั้งเดิมนี้ นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสวิถีชาวเล นั่งชมทะเลครึ่งวงแบบบูมเมอแรงได้สะดวก ล่องเรือดำน้ำชมปะการังได้ทุกเมื่อ เกาะหลีเป๊ะคือมรดกธรรมชาติและวัฒนธรรมที่ผสมผสานวิถีชีวิตแบบไทยๆ ให้ทุกคนหลงใหลครับ เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ